วันนี้ครับผมมี Forza เก่ามากๆนะครับ มาที่ร้านลิขิตเพื่อมาบิวระบบเบรกนะครับ จะเป็นระบบเบรกแบบไหน เรามาดูกันครับผม Forza 300 นะครับ gen เก่ามากๆ gen แรก ๆ เลยนะครับ Forza แบบโซฟาอะไรแบบเนี้ยลูกค้าคนเนี้ย จัดเต็มมากๆนะครับ ระบบเบรกนี้ ก็เกือบเกือบแสนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปั๊มบนเนี่ย ลูกค้าต้องการแบบไหน มีปลดเร็วด้วย แล้วก็เล่นหัวสาย ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้เป็นหัวคามุยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหัว 45 องศานะครับ แล้วก็ต่อด้วยปลดเร็วอัลฟา แล้วก็โค้ง 15 องศา แล้วต่อหัวสายอีก 45 องศาเพื่อลงไปนะครับ ซึ่ง Forza คันนี้นะครับ เป็นระบบ ABS พ่วงกับ Combine Brake ดังนั้นเราจึงต้องทำการยกระบบ Combine แล้วก็ ABS ออกไปเลยนะครับ ด้วยการที่เราเดินสายตรงเข้าปั๊มไปเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ นี่ที่ผมพันไว้ก็คือเพื่อที่จะเช็ครอยรั่วครับเพราะเราต้องส่งไปยังต่างจังหวัดนะครับ ปั๊มบนนะครับก็จะเป็นปั๊ม Corsa RCS นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเบอร์ 17 นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดจับคู่กับ 4 pot ข้างล่างเนี้ยบอกเลยว่า โอ้โห โคตรหนึบอะ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นเบอร์ 16 ก็เหมาะกับพวกปักข้าง 2 pot อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน อันนี้ระยะเบรกโอ้โห แบบว่า หนึบมากๆนะ เราสามารถปรับได้เข้ามาอีก หนึบมากๆครับ คือแบบแค่เนี้ย แค่นี้จริงๆ ก็อยู่แล้วนะ โอเคครับทุกคน ส่วนสายถักนะครับ ก็จะเป็นสายเอินแท้เลยนะ แต่นี้ลูกค้าจะเล่นเป็นสีเทา เดี๋ยวเรามาดูปั๊มล่างกัน ปั๊มล่างนั้นก็จะแตกต่างจาก พิมพ์นิยมทั่วไปนะครับ ลูกค้าเขาจะใช้เป็น 4 pot หูชิดซิ่งนะครับ สีดำนะ ลูกค้าเขาจะไล่คอนเซ็ปต์คือดำแดงนะครับ ประมาณนี้นะ จานก็จะเป็นจานของคามุยนะครับ ขนาด 300 มิลนะครับ เมื่อเรายก combine เบรกออก เราก็ต้องเดินสายที่ยาวมากกว่าเดิมนะ นี่ก็ทำการเก็บสายเหมือนเดิมครับ เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็เดินตามท่อแป๊บเก่าๆไปนะครับ ก็จะเก็บงานได้เนียบขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของปั๊มหลังกันบ้างครับทุกคน ลูกค้านะครับ อยากได้โชว์ปลดเร็วตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยึดตัวนี้นะ มันจะทำให้สายเนี่ย ขยับได้ เราเลยจึงต้องไปทำการสร้างแผ่นเพจเพื่อยึด ขึ้นมาใหม่นะ ทำให้มีความแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนสวิงอาร์ม ซึ่งเป็นสวิงอาร์มของทางคามุยเลยนะครับ เป็นตรงรุ่นของ Forza 300 เลยนะ ก็ได้ทำการเก็บสายตามจุดต่างๆ เห็นไหมทุกคนคลิป R ตัวนี้นะครับเป็นของโบโบนะครับ ของงานแท้ ข้างหลังนี้ลูกค้าจะเล่นเป็นปั๊มด้วงนะ สีก็จะเหมือนกับ 4 pot หูชิดซิ่งนั้นเอง สวยงามมากครับ ก็ชุดนี้ก็ระบบเบรกนะครับ เอาแค่ชุดหัวสายก่อนนะ หัวสายหลังหน้าบน หน้าล่างก็อยู่ประมาณเกือบ 40,000 กว่าๆแล้วอ่ะทุกคนเห็นไหมครับว่าลูกค้ามีความใจรักขนาดไหนนะ มาบิว Forza รุ่นเก่ามากๆนะ โอเคครับ ก็ดูผลงานของผมไว้นะครับว่า มันเป็นยังไงสวยงามมากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ อยากทำอยากเดินระบบเบรกแบบนี้ มีงบประมาณไหน ติดต่อมาได้ครับ ที่ร้านลิขิตเลสซิ่งลาดพร้าว 48 นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย สวัสดีครับ
Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke, but you're still pimping, drinking slow.